ครับเหมือนเดิมนะครับ ทำมาหากินตามยามเย็น
เดิมอีกแล้ว
เหมือนเดิมนี่มือดีพระนครเราเช่นเคย
ได้ห้อยอีกแล้ว
<laughs> มาเก็บมา
มีตัวมันเนี่ย
ก็ดูดิ
ไม่มีตัว
นะครับ จวด นี่ เดี๋ยวจะรู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ้า เนี่ย วันนี้ฟันไปแล้วนะเนี่ย เน้นน้อยเนี่ย เป็นไงเป็นไงเนี่ย นี่ ปลานิลนะเนี่ย มือดีจากพระนครเรา หากินครับยามเย็นเรา หากินซ้ำตาย <laughs>
รับไปคนละข้าง
นี่แผนกตกปลา จากพระนคร ดูบรรยากาศนะครับ
มือโปมือโป
เนี่ย บรรยากาศยามเย็นๆ เป็นไงเป็นไง
ดิ้นดิ้นดิ้น
ตัวคู่เลย
<laughs> เป็นไง
ปาชโดปาชโด
เมื่อกี้อยู่ใต้จากไหนอะไร
อะไร
เอา
จิกตีนดีๆตีนดีๆ
เออ
อ้าวเฮ้ย เป็นไง
ได้แล้วหนึ่งตัว
อ้าวมือดีจากพระนครเราเป็นไงเป็นไง
มาโยนมา
<laughs> เป็นไง
มือยังพนคร
ฮึบ รอลุ้นนะครับ ตัวนี้น่าจะ
จาก 3 โลไม่อยู่
โอ้โห เอาดีๆนั่นไง
โอ้โหเป็นไงเป็นไงตัว
นั่นไงนั่นไง
บักใหญ่เลย
ปึ๊บ
นี่
นี่นี่เป็นไงเรา
รับพร้อม
<laughs> โอ้โห
รับพร้อมเลย
ถุงใหญ่เช่นเดิมเรา <laughs> ดีๆ
เยอะ
เหยียบไล่ให้ข้อมูลไว้
เอาหอยก่อน
เฮ้ยเอาปลาก่อนที่ <laughs> มาโยนมา เร็ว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  โอ้โห ช็อตนี้น่าจะ บักเอฟเนี่ย
โอ้ย
น่าจะบักเอฟเนี่ย
ไม่เอฟหรอก
<laughs> เอฟไหม
เอากันนะ
เอ๊บนานเป็นไงล่ะ
โอ้
โอ้โหมือดีของเราจากพระนครปึ๊บ นี่
เดียวด้วยนะ
นี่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 
ห้ามือเดียวได้ยังไง
เป็นไงเป็นไง นี่